สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของเราก็มีข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคย หลายคนแห่ส่องเลขฝาโลงคุณโป๊งเหน่ง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการตลกสำหรับการจากไปของคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้ม ซึ่งหลายๆ คนก็คงรู้จักดีนะคะ ซึ่งคุณเฮงเฮงเชิญยิ้มได้แจ้งข่าวว่าคุณพ่อโป๊งเหน่งเชิญยิ้มได้จากไปในวัย 59 ปีด้วยอาการสงบเวลา 22:16 น.ของวันที่ 10 กรกฎาคม 2565 และได้นำไปที่วัดช้างใหญ่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งหลายๆ คนก็ได้แห่ส่องดูเลขฝาโลงของคุณโป๊งเหน่งนะคะ ซึ่งได้แก่เลข 83 เลขฝาโลงคือเลข 83 นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขอไว้อาลัยแก่คุณโป๊งเหน่งมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ